สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้คุณครูหนูจะมาสอนในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในหัวข้อเรื่องหลักค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวนนับไม่เกิน 1,000 การเขียนในรูปกระจายนะคะ แล้วก็คุณครูหนูเนี่ยจะมีใบงานให้กับนักเรียนด้วยนะคะ หน้าตาใบงานจะเป็นอย่างไรนั้น ไปรับฟังรับชมกันได้เลยค่ะ ตัวอย่างแบบฝึกหัดนะคะ ที่คุณหนูให้ไปที่คุณหนูได้แจกไปให้กับนักเรียนทุกคน เป็นอย่างไรทำกันได้ไหม ถ้าทำไม่ได้เรามาฟังคุณหนูแนะนำนะคะ ว่าจะต้องทำอย่างไรกันไปดูเลยค่ะ นักเรียนเห็นอะไรไหมเอ่ยวันนี้เห็นไหมคะ หน้าตาแบบฝึกหัดเหมือนกันไหมที่คุณหนูให้ไปเขียนเลขโดด อันดับแรกนักเรียนจะต้องอ่านคำสั่งก่อนนะคะ เขียนเลขโดดและหาค่าของเลขโดดในแต่ละหลักอันนี้คุณครูหนูเคยสอนไปแล้ว อันนี้คือตารางร้อย ตารางร้อยมีมูลค่าเท่าไหร่คะ100ใช่ไหมคะ100อันนี้คือตารางอะไรคะนักเรียน ตาราง10มีมูลค่าเท่าไหร่คะนับสิคะนับไปพร้อมๆกับคุณหนู10 20 30 40 50 60 70 80 90ใช่ไหมเอ่ย90นักเรียนก็เขียนเลข9เลยนะคะ ตัวนี้เป็น10ให้อยู่แล้วต่อไปอันนี้เป็นตารางหน่วย มีกี่หน่วยคะนักเรียน 1 2 3 4 5 6 7 8 อันนี้เป็นตารางหน่วยนะคะ มี8หน่วยนักเรียนก็เขียนไปเลยนะคะ เป็นเท่าไหร่คะทั้งหมด198เห็นไหมคะ198เห็นไหมคะลูก198ต่อไปในหลักร้อยคืออะไร อะไรคือหลักร้อย1 1อยู่ในหลักอะไรคะ หลักร้อยมีค่าเท่าไหร่คะ มีค่า100ต่อไปค่ะ อะไรอยู่ในหลัก10 9อยู่ในหลัก10มีค่าเท่าไหร่คะ90นะคะ ต่อไป8อยู่ในหลักอะไรคะ หลักหน่วย มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ เป็นเท่าไหร่คะ เป็น8นะคะนักเรียน มีค่าเป็น8นะคะ ต่อไปเราไปดูแบบฝึกหัดข้อต่อไปกันเลยนะคะ จะใช่หรือไม่ทำได้หรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ ต่อไป อ่านโจทย์ก่อนนะคะ อันดับแรก เขียนเลขโดด ค่าของเลขโดดในแต่ละหลัก และเขียนในรูปกระจายนะคะ อันนี้มีแค่เขียนในรูปกระจายด้วยมีหลักร้อยมีหลักพัน เริ่มที่หลักพันก่อนหลักพัน ร้อยสิบหน่วยเวลาเราอ่านหน่วยสิบร้อยพันนะคะ หลักพันมีไหม ไม่มีไม่ต้องใส่นะคะ นักเรียนไม่ต้องใส่ ถ้าอยู่ข้างหน้ายิ่งไม่ต้องใส่ใหญ่เลยนะคะมาดูหลักร้อยมีกี่ร้อยช่วยกันนับสิคะ100 200 300 400ใช่หรือเปล่า400นักเรียนก็ใส่4ไปตัวเดียว เพราะมันมีคำว่าร้อยให้นักเรียนอยู่แล้วนะคะ ต่อไปกี่สิบคะ1 2 3 4 5 50นักเรียนก็ใส่เลข5ลงไป กี่หน่วยคะมีไหมคะไม่มีให้ใส่อะไรให้ใส่0ลงไปเลยรวมสิคะได้เท่าไหร่400เท่าไหร่คะ450นะคะ ต่อไปอะไรอยู่ในหลักร้อยคะเลขอะไรอยู่ในหลักร้อย เลข4อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่าไหร่คะ400นะคะต่อไป เลข5อยู่ในหลัก10มีค่าเท่าไหร่คะ50นะคะต่อไป0อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่คะ0นะคะรวมเป็นเท่าไหร่คะเนี่ย450นะคะเวลาเราเขียนอยู่ในรูปกระจายได้เท่าไหร่คะก็คือ400บวก50เพราะ4อยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็น400ถูกไหมคะ บวกกับ5 5อยู่ในหลัก10ก็มีค่าเป็น50หลักหน่วยมีค่าไหมคะไม่มีค่าก็คือบวก0ก็กลายเป็นเท่าไหร่คะ450นั่นเองนะคะพอทำกันได้ไหมเอ่ยคุณครูเชื่อว่านักเรียนต้องทำได้แน่นอนเลยไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ เขียนเลขโดดค่าของเลขโดดในแต่ละหลักและเขียนในรูปกระจายอันนี้เขาให้มาแล้วนะคะ394 3อยู่ในหลักอะไรลูกอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่าไหร่คะ300 9อยู่ในหลักอะไรคะหลัก10มีค่าเท่าไหร่คะ90 4อยู่ในหลักอะไรคะหลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่คะ4เราเขียนอยู่ในรูปกระจายได้อย่างไรคะ300เพราะ3อยู่ในหลักร้อยมีค่าเป็น300 9อยู่ในหลัก10มีค่าเป็น90 4อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น4รวมแล้วเท่าไหร่คะ394ค่ะ คุณครูหนูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะหากนักเรียนคนใดสงสัยหรือมีข้อไม่เข้าใจโทรมาได้เลยนะคะโทรมาหรือว่าไลน์มาหาครูหนูส่วนตัวได้เลยคุณครูหนูพร้อมที่จะตอบคำถามนักเรียนนะคะ วันนี้คุณครูหนูก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ